ขอรบกวนด้วยนะฮะ ขอโทษนะฮะ ที่นี่ใช่สำนักงานนักสืบเอกชนเฟเรียหรือเปล่าฮะ อ้าวว่าไงโมโมอิจัง ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ ช่วยอย่าเรียกโมโมอิจังจะได้ไหม มันแปลกๆนะ <laughs> โทษทีโทษที แล้วมีอะไรช่วยเหรอ พอดีได้ยินมาว่าคุณเลเวียสเป็นนักสืบ ที่รับแต่คดีเหนือธรรมชาติ เลย อยากมาขอความช่วยเหลือหน่อยนะฮะ อ๋อ เรื่องนั้นเองสินะ งั้นนั่งก่อนสิ เคยได้ยิน เรื่องที่ดังอยู่ในโซเชียลไหมฮะ เกี่ยวกับเสียงหัวเราะหลอนๆ และเงาของปีศาจนะ เคยเห็นสิ ตอนนี้ฉันก็ส่งเด็กฝึกงานไปจัดการพอดีเลยด้วย เห็นว่าเรื่องนี้มันซาซาลงไปแล้วด้วยนะ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่แบบนั้น เรื่องมันยังไม่จบนะ ที่มันไม่เพ่นพ่านจนถึงตอนนี้ เพราะมันได้เหยื่อแล้วต่างหาก ผมเชื่อว่า เจ้าปีศาจตัวนั้น มันกำลังหลอกหลอนผมอยู่ฮะ ที่พูดมามันหมายความว่ายังไงเหรอ ช่วยอธิบายหน่อยสิ เมื่อปีก่อน ผมได้ไปเที่ยวกับครอบครัว แล้วก็ได้ยินเสียงของปีศาจร้องดังออกมามากๆ จากที่ไหนสักที่ รู้สึกตัวอีกที พวกเราทั้งสามคนก็ประสบอุบัติเหตุโดยไม่ได้ตั้งตัวเลย ก่อนจะสลบไป ผมก็ได้เห็นมัน เงาของปีศาจที่มีลักษณะเหมือนกับคนใส่ชุดตัวตลก มันมาพร้อมกับเสียงหัวเราะสยดสยอง และปีศาจตัวนั้นก็พูดกับผมว่า แกน่ะเป็นของฉันแล้วเจ้าหนู <laughs> ไอสถานการณ์แบบนี้มันรู้สึกเดจาวูแปลกๆฮะ พอตื่นมาอีกที ก็อยู่ที่โรงพยาบาลซะแล้ว คุณหมอบอกว่าโชคดีมากที่รอดตายมาได้ แต่ตาข้างขวาของผม อาจจะกลับมาใช้งานไม่ได้แล้ว หลังจากวันนั้น ผมก็เกิดอาการนอนไม่หลับและฝันร้ายอยู่ตลอดเลย ทุกครั้งที่ข่มตาลง ก็จะนึกถึงเจ้าปีศาจตัวนั้นอยู่ตลอดเวลาเลย และยังได้ยินเสียงหัวเราะของมันอยู่ในหัวทุกคืน ทั้งคุณแม่เอง ก็นอนโคม่าเพราะอาการประหลาดบางอย่างอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนคุณพ่อก็ โอเคโอเคเข้าใจแล้วล่ะ ขอโทษที่ถามเยอะไปนะ เอาเป็นว่าพักก่อนก็ได้ น้ำไหมน้ำ ฉันมีเส้นสายจากโรงเรียนหนึ่งอยู่พอดีเลย โรงเรียนเวทมนต์เอเวอร์เกรฟ เป็นหนึ่งในโรงเรียนเวทมนต์ชั้นนำแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ แต่โรงเรียนเวทมนต์ ของแบบนั้นมันมีอยู่จริงด้วยเหรอ ก็นะ ถ้าแบบโมโมอิหมายถึงถ้าแบบโมโมอิก็น่าจะมีตกใจอยู่บ้างแหละนะ เพราะไม่เคยเจออะไรแบบนี้สิท่า ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่า โรงเรียนนี้สอบเข้ายากสุดๆไปเลยนะจะบอกให้ เอ๊ะ ไม่ไหวหรอก แบบนั้นไม่ไหวหรอกฮะ จะให้ไปสอบอะไรที่ไม่เคยเรียนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ อีกอย่าง อะไรแฟนตาซีแบบนั้น ไม่อยากจะรู้ว่าแพร่หลายถึงขั้นมีโรงเรียนด้วยซ้ำนะ นั่นสินะ คงไม่ไหวสินะ คนคนนี้จะตัดพ้อหรือจะอะไรกันแน่ล่ะเนี่ย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะต่อให้สอบเข้ายากแค่ไหน จดหมายที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้านี้ จะทำให้เธอผ่านเข้าไปโดยไม่ต้องสอบแบบ easy easy เลยยังไงล่ะ เอ้ยพูดอะไรแปลกๆอีกแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ผ่านเข้าไปเลย หมายถึง ใช้เส้นเข้าไปอะไรแบบนั้นเหรอฮะ แบบนั้นก็แย่นะสิ นี่มันเอาเปรียบคนอื่นเลยนะฮะคุณเลเวียส ถ้าอยากจะช่วยใครสักคนจริงๆ ถึงเวลานั้น เธอยังจะสนใจวิธีอยู่อีกเหรอ มิคาซึกิโมโมอิ อีกอย่าง โรงเรียนนี้จะต้องมีคำตอบในทุกคำถาม ที่โมโมอิกำลังตามหาอยู่อย่างแน่นอน ฉันเชื่อแบบนั้นล่ะนะ เอ๊ะ ฉันน่ะนะ เคยหลับหูหลับตาช่วยผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ด้วยล่ะ ถึงปลายทางมันจะออกมาดี แต่ระหว่างทางเลวร้ายสุดๆไปเลยล่ะ อย่างกับเล่นบทตัวร้ายยังไงอย่างนั้น แต่รู้ไหมว่าฉันคิดยังไง ยังไงเหรอฮะ แม้ระหว่างทางฉันจะล้มเหลว แต่ก็ดีใจสุดๆ ที่ได้พยายามช่วยเธอคนนั้นอย่างเต็มที่ ถ้าฉันถอดใจตั้งแต่แรก เธอคนนั้นคงโดนฆ่าตายไปแล้วล่ะนะ เราทุกคนก็เป็นมนุษย์ที่รักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะ ถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยซะ เรื่องวิธีหยุมหยิมแบบนั้น ไว้แก้ระหว่างทางเอาก็ได้นี่นะ แต่ถ้ามันกำลังจะบานปลาย หรือเริ่มไปในทางที่ผิด ต้องถอยกลับมาทันทีนะ อย่าทำพลาดเหมือนฉันเด็ดขาด พอจะเข้าใจใช่ไหม คุณเลเวียส เป็นคนสุดโต่งขนาดนี้เลยงั้นเหรอ แต่ก็จริงๆนั่นแหละ ถ้าอยากจะช่วยคุณแม่ คิดหาวิธีอื่นไปก็จะยื้อเวลาเปล่าๆ พุ่งชนไปทั้งแบบนี้ ก็อาจจะดีก็ได้ละมั้ง ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือมากๆเลยนะ ไว้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น จะติดต่อมาอีก ถ้างั้นไว้เจอกันนะ คุณเลเวียส ดี บ๊ายบายนะ เดินทางกลับบ้านดีๆล่ะ แล้วก็เรื่องโรงเรียนหาเพื่อนให้ได้เยอะๆด้วยนะ คนเขาเป็นห่วงเอานะ เรื่องเพื่อนคงไม่ไหวมั้งฮะ เฮ้ยนั่นสินะ เข้าไปยุ่มย่ามสุ่มสี่สุ่มห้า คงจะไม่ดีจริงๆนั่นแหละ ถือว่าฉันจะเตือนแกก่อนก็แล้วกันเจ้าปีศาจ หวังว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ ฉันมองเห็นในความสามารถของโมโมอิจัง เพราะงั้น จึงอยากให้ความสำคัญกับความสามารถนั้น เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้นก็คงจะน่าเสียดายแย่เลย และเลวร้ายที่สุด ฉันก็ต้องมาปัดเป่าแกด้วยมือของตัวเองอีก ซึ่งมันน่าเบื่อสุดๆไปเลยแล้วนะ